เทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อน
สนับสนุนโดย True d t a c ห้าจี ที่ หนึ่ง เครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ดี Health Plus ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันนทิพย์ระดาค่ะ
อัปเดตกันสั้นๆเลยนะครับตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เปิดตลาดบวกขึ้นมาสักประมาณสามจุดนะครับ
ค่ะ
เซ็ต Index ล่าสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบจุดสองสาม จุดนะครับ
ค่ะ ซึ่งบรรยากาศดังเหล่านี้นะคะ จะวางแผนการลงทุนอย่างไรค่ะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนาเกตกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner สวัสดีค่ะ คุณประกิตค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยตอนนี้ก็สัก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบมาสักพักหนึ่งแล้วเรามองยังไงบ้างฮะ
เอ่อวันนี้น่าจะต้องฟื้นตัวบ้างนะหลังจากที่ซึมมาสองสามวันแล้วนะครับ
อืม
โดยแรงหนุนสำคัญน่าจะเป็นการทำ technical rebound ของตัว เอ โอ ที
ครับ
ครับคิดว่าวันนี้น่าจะดีขึ้นครับนะครับ
ค่ะ ถ้าเรามองบรรยากาศการลงทุนตอนนี้เนี่ยหลายๆคนค่อนข้างกังวลใจว่าจะเปิด downside อีกหรือเปล่า คุณปิงมองยังไงคะ
คือถ้าเรื่องหลุดทำ new low คิดว่ายาก
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าในช่วงจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยบรรยากาศการลงทุนมันมันค่อนข้างเอื้อให้กับสินทรัพย์เสี่ยง นะครับสินทรัพย์เสี่ยงน่าจะไปต่อได้ภายใต้สถานการณ์ยิวที่มันผ่อนคลายลงนะครับดอลลาร์อ่อนแล้วก็ความคาดหวังว่าในปีหน้าถ้าดอกเบี้ยธนาคารกลางต่างๆปรับลดดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยใน money market ก็ต้องลดลงเม็ดเงินที่ตอนนี้กระจุกอยู่ใน money market นะครับกว่า ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญมันต้องกระจายกลับเข้ามาในตลาดพันธบัตรแล้วก็ตลาดทุนบ้างเนี่ยมันจะเป็นชัวตัวช่วยหุ้นซึ่งมันก็จะทำให้หุ้นเนี่ยมันตอบรับดีตั้งแต่ตอนนี้นะครับก็เลยคิดว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยต่อให้เลวร้ายแค่ไหนมีปัญหาภายในแค่ไหนเนี่ยแย่ที่สุดคืออยู่กับที่นะดีหน่อยก็คือขึ้นตามชาวบ้านเขานะครับเป็นอย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้
อืม อืม ครับ
คือชาวบ้านเขาฟื้นกันไปหมดแล้วเราก็บวกมานิดๆนะ
อ่า
อันนี้คือหมายถึงตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะนะครับ
แล้วอ่ะผมเป็นคนมองโลกแง่ดีนะครับดีที่สุดเราพอคาดหวังได้สักประมาณไหนฮะ
โอ้โห เอ่อเหมือนคาดหวังว่า ทีมชาติไทย
ค่ะ
จะไปบอลโลกอย่างนี้
ญี่ปุ่นแล้ว โดนแค่ประมาณอะไรเงี้ยนะฮะตอนนี้
<laughs> เออ
คือก็ประมาณ สักพันสี่ร้อยพันสี่ร้อยหกสิบภายในสิ้นปีนี้เนี่ยผมว่าคาดหวังได้
อ่า โอเคแต่อย่าหวังเยอะเกินไปประมาณนั้น
อ่าใช่ใช่ครับ
อืมอืม
ค่ะ กรอบที่อยู่ตรงนี้คุณปิงแนะนำนักลงทุนวางแผนยังไงดีล่ะคะ
คืออย่างแรกเนี่ยเราก็มีความหวังเยอะนะครับเดือนหน้าก็จะมี
อ่าฮะ
อี เอส ซี Fund มี เอส เอส เอฟ ด้วยนะครับแล้วก็เราอาจจะได้เห็นท่าทีที่ดีขึ้นของตลาดหลักทรัพย์นะครับตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เขาก็เน้นการออกมาตรการในเรื่องของการตรวจสอบเป็นหลัก
ฮะ อ่าใช่
แต่ผมเชื่อว่าไม่ช้าไม่นานเนี่ยถ้าดูจากท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปภายในเดือนนี้นะเดือนหน้าก็จะมีลุ้นว่าจะมีการออกมาตรการในการสกัดกั้นยับยั้งเช่นอาจจะนำมาตรการอัพติ๊กกลับขึ้นมาเพื่อสกัดเรื่องการ short sell
ครับ
แล้วบวกด้วยบรรยากาศของเดือนธันวาเนี่ยมันน่าจะทำให้หุ้นขึ้นได้ฉะนั้นตอนนี้เราลงทุนได้ครับโดยเฉพาะกลุ่มหุ้นที่มันมีการลงมาหนักและโดน
อืม โอเค
short sell หนักๆเช่น เอ โอ ที
อืม
เอ โอ ที โดน short sell อย่างหนักเมื่อวานเนี่ยวันนี้โอกาสที่จะได้เห็นการ cover short ว่ามีสูงมากๆนะครับ
อืม โอเคน่าจะกลับเข้าสู่บรรยากาศที่สดใสมากยิ่งขึ้นสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงปลายปีนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณประกิตมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เวลาเราน้อยนะครับเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันต่อครับ
ค่ะ
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe
True d t a c ห้า จี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้า จี อัจฉริยะ
บัตร Planet SCB เรทดีแลกเงินง่ายใช้ได้ทั่วโลก
Powering the future, empowering the people. Golf.
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทางตลาดหลักทรัพย์ร่วมกับวารสารการเงินธนาคารนะครับ มีการแจกรางวัล Set Award นะครับ เมื่อวานนี้เราสรุปรางวัลใหญ่ๆ บางรางวัลไปแล้วนะครับ วันนี้มีสกู๊ปมาสรุปเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปติดตามชมพร้อมกันนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินธนาคาร จัดงานประกาศผลรางวัล Set Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประกาศเกียรติคุณและมอบรางวัลให้แก่องค์กรและบุคคลในตลาดทุนไทย ที่มีความยอดเยี่ยมในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นการจัดงานครบรอบปีที่ ยี่สิบ ภายใต้แนวคิด Benchmark of Excellence คุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์ประธานบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคาร ผู้ร่วมก่อตั้งรางวัล Set Awards และหนึ่งในคณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาตัดสินรางวัล Set Awards กล่าวว่า รางวัล Set Awards ถือเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่มอบให้แก่บริษัทที่มีความโดดเด่น และความเป็นเลิศในด้านต่างๆ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการขับเคลื่อน และพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยในภาพรวมยิ่งขึ้นไป รางวัล Set Awards ในปีนี้แบ่งเป็น สอง กลุ่มรางวัลได้แก่ กลุ่มรางวัล Business Excellence ประกอบด้วย เจ็ด รางวัลได้แก่ หนึ่ง Best ซี อี โอ Awards สอง Best Company Performance Awards สาม Best REIT Performance Awards สี่ Deal of the Year Awards ห้า Best Investor Relations Awards หก Best Innovative Company Awards เจ็ด Best Securities Company Awards แปด Best Asset Management Company Awards และกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence สอง รางวัลได้แก่ หนึ่ง Sustainability Awards และ สอง Supply Chain Management Awards และรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จ Set Awards of Honor สำหรับบริษัทหรือบุคคลที่สามารถรักษาความยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป โดยในกลุ่มรางวัล Business Excellence คุณปิยจิตรักอริยพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจเซเป้รับรางวัล Best ซี อี โอ Awards ของเซตและคุณเกติวิทย์สิทธิสุนทรวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจลีโอโกลบอลโลจิสติกรับรางวัล Best ซี อี โอ Awards ของ เอ็ม เอ ไอ
การได้เป็น Best ซี อี โอ ในในของส่วนของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับอ้อนะคะแล้วก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับ พวกเราชาวเซเป้ทุกๆคนนะคะก็เป็นรางวัลที่จะให้กำลังใจกับพวกเราชาวเซเป้นะคะให้มุ่งมั่นทำงานให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะสร้างแบรนด์ไทยให้ให้ไปสู่แบรนด์โลกให้ได้ค่ะสิ่งที่เราทำทุกๆวันเนี่ยก็คือเราพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพของพนักงานของเราในทุกๆวันเพิ่มขีดจำกัดของ efficiency ในเรื่องของเครื่องจักรแล้วก็ โรงงานของเราให้ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพส่งออกไปให้กับผู้คนทั่วโลกนะคะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคณะกรรมการผู้บริหารแล้วก็พนักงานของบริษัท Leo Global Logistics ทุกคนนะครับที่ช่วยกัน ทำงานอย่างแข็งขันแล้วก็ ท่ามกลางความท้าทายในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็ทำให้บริษัทเราประสบความสำเร็จในการ สร้างผลงาน ของการประกอบการให้เป็น ที่ดีแล้วก็ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับผม
สำหรับรางวัล Best Company Performance Award บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงกว่า สามหมื่น ล้านบาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสนล้านบาท ได้แก่บริษัท Tisco Financial Group จำกัดมหาชน และรางวัล Best Asset Management Company Awards ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal จำกัด
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจมากนะครับที่คณะกรรมการทรงผู้ทรงคุณวุฒิจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้เกียรติมอบรางวัลให้กับกลุ่มบริษัท Tisco Financial Group จำกัดมหาชน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ Good Corporate Governance ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดในการดำเนินวิชาชีพของทางด้านการเงิน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ Tisco ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม ก็ เป็นองค์กรที่มองเรื่องของความยั่งยืนในระยะยาว โดยใช้กรอบของ อี เอส จี เป็นหนึ่งในเข็มทิศในการดำเนินธุรกิจนะครับ
ต้องบอกว่าดีใจมากๆ และก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการของทางตลาดหลักทรัพย์ที่ได้คัดเลือกบลจ. Principal ให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ทำให้มีเราในวันนี้ และก็ขอบคุณพนักงานของ Principal ทุกท่านที่ทำให้ผมได้เป็นตัวแทนของพวกท่านมารับรางวัลในวันนี้
คุณภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่า ตลาดหลักทรัพย์ขอแสดงความยินดีกับบริษัทที่ได้รับรางวัล เซ็ต Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกบริษัท ซึ่งแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานที่เป็นเลิศทางด้านธุรกิจ และด้านความยั่งยืน ถือเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับตลาดทุนไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน
แสดงความยินดีกับทุกบริษัทแล้วก็ทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ
ค่ะ
มาดูกันต่อเรื่องของการลงทุนในตลาดต่างประเทศผ่านตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับ ใครที่สนใจลงทุนในตลาดหุ้นสิงคโปร์นะครับกำลังจะมีงานสัมมนานะครับคว้าโอกาสลงทุนหุ้นสิงคโปร์จัดขึ้นนะครับ ท่านที่สนใจก็ไปร่วมรับฟังกันได้จัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ สิบ โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ รับชมออนไลน์ได้ที่เพจเซ็ตไทยแลนด์หรือไปด้วยตนเองที่หอประชุมสุกรีแก้วเจริญชั้น สาม อาคารตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกนะครับ ก็จะมีคุณปฐมพลเตชะนพนะครับจากหยวนต้า คุณประมุขมาลาสิทธิ์นะครับจากธนาคารกรุงไทย แล้วก็คุณวสุมัทนพจนาถนะครับจากเมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับมาร่วมกันให้ความรู้ท่านที่สนใจนะครับจะชมออนไลน์ก็ได้นะครับจะเดินทางไปด้วยตนเองก็ได้นะครับ ยี่สิบเจ็ด November นะครับพฤศจิกายนนี้นะครับก็ สิบโมงเช้าเจอกันได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะ ติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจจีนนะคะ แนวโน้มการฟื้นตัวนั้นเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาประเมินสถานการณ์กันค่ะ
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel
True ดี แท็ก ห้า จี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้า จี อัจฉริยะ
กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับ ปีนี้นะครับหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากก็คือเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับที่เติบโตได้ช้ากว่าที่เคยคาดหวังกันไว้ในช่วงต้นปีมากทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังบทวิเคราะห์กันดูนะครับว่าทำไมจีนถึงฟื้นตัวช้าและจะกระทบกับประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับกับทาง SCB EIC นะครับเดี๋ยวตามคุณแพนไปพูดคุยกันดูครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะมีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนมาฝากกันละค่ะหลังจากช่วงที่ผ่านมาเปิดประเทศภายหลังโควิด สิบเก้า แต่ว่าเศรษฐกิจจีนนั้นเติบโตได้อย่างล่าช้านะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรในขณะเดียวกันค่ะจะมาประเมินด้วยว่าการเติบโตอย่างล่าช้านี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมากน้อยเพียงใดด้วยนะคะเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะกับคุณปันพัฒนาสิรินักเศรษฐศาสตร์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจหรือว่า SCB EIC ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณปันคะขอถามคำถามแรกเลยนะคะสำหรับเศรษฐกิจจีนนะคะเราคาดหวังเป็นอย่างมากสามไตรมาสที่ผ่านมาการฟื้นตัวเป็นยังไงบ้างคะหลายๆคนบอกว่าฟื้นตัวช้าไม่ได้ดังใจนักลงทุนสักเท่าไหร่ด้วยอะค่ะเราประเมินยังไงบ้างคะสำหรับ SCB EIC อะค่ะ
เศรษฐกิจจีนในช่วง สาม ไตรมาสแรกของปีนะครับ ทาง SCB EIC ก็มองว่ายังสามารถขยายตัวได้ แต่อาจจะเป็นอัตราที่ไม่สูงนักนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจจีนเรียกว่าอยู่ในช่วงที่ปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจอยู่ ก็เลยมีแนวโน้มที่ว่าจะชะลอตัว ก็ในช่วง สาม ไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ เศรษฐกิจจีนขยายตัวได้ประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะสูงนะครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยจีนเคยเติบโตได้ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย เพราะฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอัตราที่ชะลอลงมามาก มีแนวโน้มที่ว่าปีหน้าจะชะลอลงกว่าปีนี้อีกนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยจีนอยู่ในช่วงล็อกดาวน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอัตราการเติบโตในปีนี้ครับก็จะได้ผลจากปัจจัยฐานด้วยนะครับ ตัวปัจจัยกดดันเศรษฐกิจจีนในระยะสั้นนะครับ ก็มีเรื่องการส่งออกที่หดตัวตามเศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วก็มีเรื่องความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ค่อนข้างต่ำ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็มีปัญหาหลายอย่าง อย่างเช่น เรื่องอัตราการว่างงานกลุ่มหนุ่มสาวนะครับที่ค่อนข้างสูง ปัญหาในภาคอสังหาเอง แล้วก็ความเสี่ยงอื่นๆในเศรษฐกิจนะครับที่ทำให้ชาวจีนเนี่ยยังค่อนข้างลังเลที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอย ส่วนหนึ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องอัตราการเติบโตในระยะปานกลางถึงระยะยาวเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่สามารถปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจได้สำเร็จหรือว่ามีผลที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจจีนเติบโตได้ชะลอลงไปกว่านี้อีกในช่วงระยะกลางถึงยาวครับ
ค่ะการฟื้นตัวอย่างเชื่องช้านี้เนี่ยนะคะก็เลยเป็นที่มาของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะที่ผ่านมามีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรไปแล้วบ้างและมีโอกาสที่จะเพิ่มเติมอีกไหมคะในอนาคตที่จะถึงนี้ค่ะ
ทางการจีนเองนะครับก็เห็นว่าเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยฟื้นตัวด้วยความเปราะบางก็เลยออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเฉพาะจุดนะครับอย่างเช่นธนาคารกลางจีนเนี่ยได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อกระตุ้นการปล่อยสินเชื่อที่ค่อนข้างซบเซาแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำสำหรับภาคอสังหานะครับทางการจีนเนี่ยก็ได้มีการสั่งให้ธนาคารนะครับเร่งการปล่อยสินเชื่อให้กับบริษัทอสังหานะครับเพื่อให้บริษัทอสังหาเนี่ยสามารถสร้างโครงการที่กำลังดำเนินอยู่ได้เสร็จนะครับและจีนเองก็ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านนะครับแล้วก็เงินดาวน์สำหรับการซื้อบ้านหลังแรกแล้วก็หลังที่สองนะครับเพื่อกระตุ้นอุปสงค์ในภาคอสังหาจีนด้วยนอกจากนี้นะครับจีนก็มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยปกติเนี่ยดำเนินการโดยรัฐบาลท้องถิ่นนะครับรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยก็มีการออก General Bond เป็น Special Bond ออกมานะครับโดยเฉพาะตัว Special Bond เนี่ยที่จะเป็นการระดมทุนเพื่อไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีรัฐบาลท้องถิ่นบางมณฑลนะครับที่มีระดับหนี้ค่อนข้างสูงแล้วตัวรัฐบาลกลางจีนเองเนี่ยก็เลยออกมาช่วยนะครับโดยล่าสุดรัฐบาลกลางจีนก็ได้มีการเพิ่มเกณฑ์การขาดดุลการคลังนะครับจากปีนี้ที่ตั้งไว้ สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อออกพันธบัตรเพิ่มเติมหนึ่งล้านล้านหยวนนะครับที่เล่ามาเนี่ยครับอาจจะสังเกตได้ว่ามูลค่าที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่มากโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของที่จีนทำในรอบก่อนๆนะครับเพราะว่าพื้นที่การคลังของรัฐบาลท้องถิ่นนะครับก็มีน้อยลงแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าจีนช่วงนี้อยู่ในช่วงปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยครับรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็สามารถยอมรับได้หากว่าเศรษฐกิจจะเติบโตชะลอลงเล็กน้อยนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยเศรษฐกิจเองจะมีความยั่งยืนกว่าเพราะฉะนั้นในระยะต่อไปครับเรายังคาดว่าจีนเนี่ยจะยังกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องนะครับอาจมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมหรือว่าจะมีการออกพันธบัตรมากขึ้นนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเติบโตได้ตามเป้าที่รัฐบาลจีนตั้งไว้ครับ
ถือเป็นความพยายามของจีนนะคะในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาโดยไม่ให้เป็นภาระทางด้านของการคลังมากจนเกินไปทีนี้เรามองไปถึงอนาคตกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยจีนมีปัญหาโครงสร้างค่อนข้างมากนะคะในเชิงโครงสร้างปัญหาต่างๆนั้นในระยะกลางเรามองว่าจะกลับมากระทบกับเศรษฐกิจจีนอีกไหมคะและมันมีปัญหาอะไรบ้างที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ
ในระยะกลางนะครับเศรษฐกิจจีนจริงๆก็ยังมีปัจจัยท้าทายอยู่ค่อนข้างมากนะครับต้องกล่าวก่อนว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาการลงทุนค่อนข้างมากนะครับมากกว่าประเทศเศรษฐกิจหลักอื่นๆนะครับการลงทุนในจีนเนี่ยคิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยซึ่งค่อนข้างสูงนะครับโดยในอดีตเนี่ยการลงทุนในจีนเนี่ยก็มีปัจจัยผลักดันจากเรื่องการลงทุนในภาคอสังหาแล้วก็การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่ทำโดยรัฐบาลท้องถิ่นแต่การลงทุนในภาคอสังหาแล้วก็การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในระยะกลางเนี่ยเราก็มองว่าจะมีปัจจัยท้าทายมากขึ้นแล้วก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะกระทบการเติบโตของเศรษฐกิจจีนในระยะปานกลางความท้าทายแรกที่จีนจะต้องเผชิญในระยะกลางนะครับก็คือเรื่องปัญหาใน ภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับภาคอสังหาริมทรัพย์จีนเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ก็เติบโตร้อนแรงเป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักเลยก็ว่าได้นะครับแต่การเติบโตที่ร้อนแรงเนี่ยก็ตามมาด้วยการก่อหนี้ในบริษัทอสังหาที่ค่อนข้างสูงนะครับรัฐบาลจีนเองก็เห็นปัญหาในภาคอสังหาจีนนะครับก็เลยเข้ามาควบคุมการก่อหนี้ของบริษัทอสังหาซึ่งทำให้ภาคอสังหาจีนเนี่ยครับมีแนวโน้มซบเซาไปจนถึงระยะปานกลางนะครับภาคอสังหาจีนนะครับก็มีความสำคัญต่อจีนค่อนข้างมากนะครับคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยแล้วก็ความมั่งคั่งของชาวจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคอสังหาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ภาคอสังหาจีนจะซึมไปในระยะปานกลางเนี่ยก็จะกระทบต่อเศรษฐกิจจีนค่อนข้างมากนะครับอีกการลงทุนหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านะครับก็คือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะดำเนินการโดยรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับก็เติบโตค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มขึ้นสูงมากเนี่ยครับก็มีการก่อหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้นสูงมากเช่นกันจนรัฐบาลท้องถิ่นหลายมณฑลนะครับอาจจะเผชิญความท้าทายในการชำระหนี้มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่ยอดขาย ที่ดินนะครับ ซบเซาตามภาคอสังหาจีนระดับหนี้ในรัฐบาลท้องถิ่นที่สูงเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่จะกดดันการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในจีนต่อไปทางรัฐบาลกลางจีนเนี่ยก็เห็นปัญหาในรัฐบาลท้องถิ่นนะครับก็พยายามได้ออกมาช่วยอย่างเช่นเรื่องการออก refinancing bond นะครับเพื่อให้รัฐบาลท้องถิ่นมีสภาพคล่องในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าการที่จีนออกตัว refinancing bond มาช่วยเนี่ยครับก็อาจจะตามมาด้วยการรัดเข็มขัดทางการคลังได้ก็อาจจะทำให้พื้นที่การคลังของรัฐบาลท้องถิ่นในการกระตุ้นเศรษฐกิจมีน้อยลงในระยะต่อไปนะครับส่วนปัจจัยสุดท้ายที่เรากังวลก็คือเรื่องความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับหรือว่า geopolitics นะครับในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเรื่องความตึงเครียดระหว่างจีนไต้หวันจีนสหรัฐเนี่ยครับค่อนข้างรุนแรงขึ้นมากทางสหรัฐและชาติพันธมิตรเนี่ยก็มีการออกมาตรการกีดกันทางการค้าหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะในด้านชิปกับด้านเทคโนโลยีนะครับเพื่อรักษาความได้เปรียบของทางสหรัฐเองแล้วก็กีดกันไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยีผลิตชิปขั้นสูงได้และนอกจากมาตรการกีดกันทางการค้าหลายๆประเทศเองนะครับโดยเฉพาะสหรัฐและชาติพันธมิตรของสหรัฐนะครับก็มีความระมัดระวังมากขึ้นในการลงทุนในจีนหรือว่าการที่จะให้จีนมาลงทุนในประเทศของเขาเองเพราะฉะนั้นในระยะต่อไปนะครับคิดว่าบทบาทของจีนในการที่จะเป็นโรงงานของโลกเนี่ยอาจจะลดลงไปมีประเทศอื่นขึ้นมาทดแทนมากขึ้นนะครับเรียกว่าเป็น friendshoring หรือการย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่เป็นมิตรนะครับหรืออาจจะเป็น nearshoring การย้ายฐานการผลิตกลับไปประเทศใกล้เคียงหรืออาจจะ reshoring เลยก็ได้ที่เป็นการย้ายฐานผลิตกลับประเทศตนเองนะครับก็คิดว่าบทบาทจีนเนี่ยครับในส่วนของการผลิตโลกเนี่ยอาจจะลดลงโดยเฉพาะในเรื่องของการผลิต เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับซึ่งการลงทุนจากต่างชาติที่เข้าจีนลดลงเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยกดดันจีนในระยะปานกลางต่อไปครับ
จากปัญหาในเชิงโครงสร้างที่เล่ามาเนี่ยนะคะ เราประเมินกลับมาบ้าง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ซึ่งถือได้ว่าเราพึ่งพาจีนค่อนข้างมากเนี่ยนะคะ เราประเมินยังไงบ้างคะ
โดย SCB EIC ครับก็ได้วิเคราะห์ออกมาว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับน่าจะกระทบไทยผ่านสี่ช่องทางช่องทางแรกก็คือเรื่องการส่งออกนะครับ สินค้าที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็คือสินค้าที่พึ่งพาจีนสูงนะครับแล้วก็สินค้าที่อยู่ใน supply chain ของจีน อย่างเช่นตัวไม้พารายางพารานะครับแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีเป็นต้นนะครับส่วนช่องทางที่สองครับก็คือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็อาจจะทำให้การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวจีนหรือการเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับชะลอลงได้แต่ว่าเราก็ยังมองว่านะครับว่าไทยเนี่ยเป็นจุดหมายอันดับต้นๆเลยของนักท่องเที่ยวจีนนะครับและช่วงนี้การท่องเที่ยวในจีนเนี่ยก็อยู่ในช่วงฟื้นตัวอยู่ครับก็เลยเป็นโอกาสสำหรับไทยได้นะครับต่อเนื่อง ช่องทางที่สามนะครับก็คือเรื่องการลงทุนโดยตรงจากจีนนะครับซึ่งหากเศรษฐกิจจีนชะลอเนี่ยการลงทุนที่เข้ามาจากจีนนะครับเข้ามาในไทยเนี่ยครับก็อาจจะชะลอตัวได้บ้างนะครับแต่เราก็ยังมองว่าไทยเนี่ย มีโอกาสที่จะได้รับอานิสงส์จากเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับและเทรนด์การย้ายฐานการผลิตออกจากจีนหรือจากจีนเองเนี่ยเข้ามาในไทยด้วยนะครับแต่อุตสาหกรรมที่เรามองว่าไทยเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือตัวจาก อี วี นะครับแล้วก็ตัวอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนช่องทางสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องภาคอสังหานะครับก็ต้องกล่าวก่อนว่าจีนเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ผู้ซื้อหลักในตลาดอสังหาไทยนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีบาง segment นะครับที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นคอนโดในพื้นที่กรุงเทพนะครับหรือว่าในเมืองท่องเที่ยวสำคัญที่มี exposure ต่อจีนนะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงได้บ้างนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยครับเราก็มองว่าในระยะปานกลางจีนก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวนะครับแต่ก็อาจจะเป็นความประสงค์ของรัฐบาลที่ยอมรับได้ว่าถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวเล็กน้อยแลกมากับเสถียรภาพในเศรษฐกิจและความ ยั่งยืนที่มีมากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าการปฏิรูปเชิงโครงสร้างของจีนนะครับจะเห็นผลในเร็ววันไหมเพราะว่าแน่นอนครับว่ามีผลกระทบต่อไทย
ค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะทั้งผู้ประกอบการของไทยเองทั้งนักลงทุนเองนะคะจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถนำเอาข้อมูลนี้นะคะไปปรับใช้กับทั้งแนวทางการลงทุนของท่านหรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจของท่านได้นะคะและยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วค่ะจากทางด้านของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC นะคะที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี อี ไอ ซี ดอท คอม ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
หมดเวลาของรายการแล้วนะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้ากลับมาติดตามรายการเรากันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก